สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการลงสินค้านะคะ ให้กดเข้าไปที่ร้านค้าของฉันนะคะ จะเจอหน้าให้เพิ่มสินค้าเลยนะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพนะคะ กดตรงเรียกดูไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกรูปสินค้าของเราขึ้นมานะคะ สังเกตจะมีคำว่าหลักสีเทาๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้รูปใดเป็นรูปแรกที่แสดงบนหน้าเว็บนะคะ ให้กดเปลี่ยนตรงหลักเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับสินค้าของเรานะคะ กรอกชื่อสินค้านะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับสินค้านะคะที่เป็นในหมวดของอาหารกาแฟอาหารเสริมแบบนี้นะคะ ให้ใส่อย.เข้ามาตรงคำอธิบายด้วยนะคะ พอใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วกดดันได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ กดบันทึกและดำเนินการต่อนะคะ ตรงนี้จะเป็นให้ใส่คลังสินค้านะคะ เรามีสินค้าอยู่กี่ชิ้นก็ใส่ตามจริงได้เลยนะคะ แล้วก็กดสร้าง เอส เค ยู นะคะ แล้วก็มาใส่ราคาสินค้ากันค่ะ ราคาปกติเนี่ยก็คือเป็นราคาเต็มนะคะ แล้วก็ราคาขายเนี่ยเป็นราคาที่เราลดลงมานะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ลดก็ใส่เท่าราคาปกติได้เลยนะคะสำหรับราคาต้นทุนเนี่ยจะเป็นราคาที่ร้านค้าจะได้รับนะคะ ให้บวกกำไรแล้วก็ค่าขนส่งไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าสินค้าของเรานะคะมีหลายรูปแบบนะคะ ให้มากดเพิ่มความหลากหลายตรงนี้นะคะ ในตัวอย่างเนี่ยก็คือสินค้าเนี่ยจะมีสองขนาดนะคะ ก็คือ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม แล้วก็ สาม กิโลกรัมนะคะ แล้วก็มาเพิ่มเป็นปริมาณตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ใครขายเสื้อหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาใส่สีใส่ขนาดตรงนี้ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วกดเพิ่มความหลากหลายได้เลยค่ะ แล้วเราก็มากดเพิ่มตัวเลือกนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะว่าขนาด หนึ่งจุดห้า กิโลเนี่ย อันนี้เราสามารถใช้ราคาข้อมูลของค่าเริ่มต้นที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงค่าเริ่มต้นเนี่ยก็กดใช่ไปได้เลยนะคะ แล้วกดเพิ่มตัวเลือกนะคะ ทีนี้อีกอันนึงนะคะจะเป็นขนาด สาม กิโลกรัมนะคะ ก็พิมพ์ขนาด สาม กิโลกรัมลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่คลังสินค้านะคะว่าขนาด สาม กิโลเนี่ยเรามีคลังสินค้าอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดเพิ่มตัวเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยขนาด สาม กิโลกรัมเนี่ยจะแพงกว่า หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามาแก้ไขราคานะคะ เดี๋ยวเราจะปิดหน้านี้ลงไปก่อนนะคะ เลื่อนลงมาข้างๆนะคะ แล้วกดแก้ไขนะคะ จะมีเมนูใช้ราคาต่างกันสำหรับตัวเลือกนะคะ ให้กดเปลี่ยนเป็นใช่นะคะ แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลง แล้วเรามาดูตัวเลือกของเราอีกทีนึงค่ะ กดแก้ไขตรงขนาด สาม กิโลกรัมนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงราคานะคะ ให้มีราคาต่างกันกับ หนึ่งจุดห้า นะคะ พอกดขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นช่องให้เราใส่ราคาสำหรับของ สาม กิโลกรัมแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่าไปได้เลยนะคะ ใส่ราคา ปกตินะคะ ราคาเต็มก่อนลด ราคาหลังลดราคาแล้วนะคะ แล้วก็ราคาต้นทุนนะคะ ย้ำอีกทีช่องราคาต้นทุนนี้นะคะ เป็นราคาที่เป็นจำนวนเงินที่ร้านค้าจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ร้านค้าเนี่ยบวกกำไรพร้อมกับค่าจัดส่งที่ตัวเองต้องการไปให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนมาใส่ในนี้นะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็กดส่งได้เลยนะคะ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่รีวิวนะคะ พอเจ้าหน้าที่รีวิวเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าของเราถึงจะขึ้นมาอยู่ที่หน้าเว็บนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ